สวัสดีครับ วันนี้มาเก็บเห็ดแล้วครับผมพี่น้อง
เงี้ยวเห็ดซอยบอยนะครับ
เห็ดซอยบอยครับ อันนี้แปลงหนึ่งบ่ครับเมื่อกี้นี่
นี่แปลงหนึ่ง เราไปได้สองแปลงครับ
นี่ นี่ดีอ่ะ
พี่น้องครับนี่คือดอกงามเป็นบ้าบอยครับ
นี่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้องเลยครับ
สวัสดีครับ
ก็เก็บก็เก็บซ้ำนี่แหละเนาะครับเนาะ
ข้างใน
เนี่ยครับนี่นี่พี่น้องครับ
บ้าบอยโทรไปหาว่าให้อายมา เก็บเบิ่งเห็ดเห็ดฟางพี่น้องนี่คือดอกงามครับ เก็บสั้นกับท่านครับเก็บบ่ท่านกับบานแบบนี้นะครับพี่น้อง
โอ้นี่ผมจังเลย
อันนี้ก็มีอีก
นี่กูก่อนเลย
หมูแปลงนี้ให้งามพี่น้องนะ
นี่แหละ
พูดครับ เดี๋ยวเก็บไปน้ำท่ายไปน้ำพี่น้องเบิ้งครับผมพี่น้อง
มันดอกใหญ่อยู่แปลงลุม
ได้จักแปลงเหรอครับนี่
ผมก็ได้สองแปลงครับสามแปลงนี่
สามแปลงสี่แปลง
อันนี้ของว่าบอยวะนี่
ครับผม
เหลือจักแปลงอันนี้
โอ
แม่นก็ได้หนึ่งได้สิเหลือ
้
โอ้ยผมมันจะได้หลายประตูวะนี่
เราโก้ก็เมาเราแล้วลูกผู้ขึ้น มือได้สำคัญเสียโลดเรียบร้อย
นะครับ ว่าอยู่เห็นเห็นตัวหาเที่ยงคืนว่าตั้งนาฬิกาไว้ทีหนึ่ง
โอ้ยตอนแรกก็ว่าสิปลุกมาตีหนึ่งอะครับวันนี้เนี่ย มัน นาโก้เราพอตื่นครับกับอีกเห็ดมันเอง ออกกันน่ะ มือมือว่านั้นบ่บ่ได้เก็บเห็ดนะครับ
เมื่อวานนี้ไม่ได้เก็บ
มือว่านั้นบ่ได้เก็บเห็ดครับเพราะว่าใครเห็ดเถียงหน่อยครับ
<laughs> พี่น้องกันขึ้น อาจจะบ่เห็นหุ่ง ชัดเจนนะครับเนาะเอาเราแปลงข้างๆเขาเจ้าเก็บบ่
เป็นทางก็เดี๋ยวว่าเก็บอยู่ครับ
เขาจะบ่มีเห็ดบ่มื้อนี้
เขาเจ้ากับมีเห็ดที่กันล่ะครับ
อู้พี่น้องครับ เห็ดนี่เก็บไปแล้วเด้อครับผมพี่น้องที่บ่ค่อยเห็นนี่กำลังเกิดก็มีครับผมพี่น้องครับ เสือเห็ด ไก่บูพี่น้องเลย เก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้องครับ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวบอยขวัญชัย Channel นี่เด้อครับผม โอ้ดอกเห็ดดอกนี้ไหมพี่น้อง ฮะ ยังอยู่ โอ้ ตอนนี้กาปลุกตีหนึ่งหาก็ตีหนึ่งตัวนี้ ตอนนี้กาปลุกตีหนึ่งไว้พี่น้อง
ไปเก็บตัว โอ้ตัวผมลืมตัวนี้
นี่ผมก็ว่าอยู่
เนี่ยก้อย
นี่เพิ่นก็เก็บเอาดอกซ้ำนั่นนะ
เอาแต่เขาลงจากคนเก็บ ผมไม่เก็บดอก
โอ้เห็ด
มือมา
ดอกเห็ดบักลาย
มือมาบ่อยก็จำเป็นคือกันละมือบ่ได้แล้วหาผู้ช่วยบ่ได้ เก็บผู้เดียวนี่คือสิบ่ทันครับเพราะว่าไปเมื่อก็สิตีสาม มีครูสิมาเอา ไปตลาด
เพิ่นสิมาเอาบอกครับ
ตีสาม เก็บผู้เดียวนี่บ่ทันบ่ทันหมู่
ที่เหรอ
<laughs>
ก่อนต้นต้นมอง
ซุ้มเสือมันนั่นนั่น
แห่
ซุ้มเสือมันอยู่เทิงแปลงเห็ดดีๆเขาก็อัน อันนี้โลดบ่
ไอ้พวกที่ทั้งก่อนที่มันครับ
ครับ
ไอ้ก็เอาแตะวันดอกไงมัน
บ่อันอันเฮาค้านไปมันสิบ่ถือบ่ถือดอกเห็ด
บ่บ่บ่เป็นหยังเลือกเลือกเอา เอามันก็ต้องเสียสละกันบ้างละจักหน้อยเพราะมันมีหม่องไป
<laughs> ไปแปลงใหม่ดอกมันหลายโพดแปลงนี่
จะเจอ
มาพี่แปลงพี่แปลงแปลงพี่ครับผมพี่น้อง มาครับปนี้มาเก็บเห็ดนำกันครับผม ลุยลุยลุยงานลุยงานครับ สิแล้วครับผม เพิ่นบ่ได้ฮื้อแปลงทั้งทั้งทั้งบ้านผมเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่ได้ฮื้อแปลงนะครับ เพิ่น ใส่แบบเปิดเปิดปากสองปากแล้วก็ เพิ่นก็ ม้วนเข้าแบบนี้นะครับผม เพิ่นบ่ฮื้อแปลงลงนะครับ แปลงนี้บ่ค่อยหลายปานใด หาแปลงน้อยๆหาแปลงน้อยๆบ่ได้หาแปลงหลาย <laughs> ท่านท่านพี่น้องคาดเอาครับ แปลงนี้บ่มีเห็ดแปลงนี้บ่มีเห็ดเด้อครับปฏิว่าผมได้หน่อยเด้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
<laughs>
เอาไปหาเนาะบ่อยเนาะ
ให้มันเรียกเป็นแปลงๆซะ
เขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าครับมีอันขึ้นแบบห้อง
อู้เชี่ย
เป็นฟาร์มไม่ได้เอิ้นเป็นแปลงครับเออแปลงเออผมจะเริ่มคิดต่อคำใส่คำว่าแปลงครับแต่ละแปลงนี่ครับเป็นแบบที่ ปลายปีเพิ่นหูวอเพิ่นว่าเปิดปากไว้เพื่อหาการระบายเพื่อให้ผู้โดยสารที่เก็บ ง่ายๆเพื่อจากหาความอบความร้อน พอดีนะครับ
แปลงนี้บ่มีเห็ด
อยู่เป็นแปลงแล้วเพิ่นบ่ทันได้เข้ามาเก็บให้พี่น้อง ลองมาตั้งแต่ครับ สิลองกับไปเก็บเบิ่งได้บ่ฮะนี่ เดี๋ยวลองไปเก็บเบิ่งครับพี่น้องครับ เทียบขึ้นเลยบอกครับหรือจังได
ออกแล้วออกแล้ว
งัดบ่ มันจะมีหาเป็นมีขี้ดินขึ้นมาแบบนี้นะครับ
แม่นแล้วก็บีบดินออกครับ
ออกแล้วเด้อครับทั้งนี้
โอ้สะเคเขาเก็บแน่นอนพี่น้องมาลุ้นกันครับ พี่น้อง ตามเฮ็ดบาวไข่บาวบอยบาวทองนะครับบ้านย่างตำบลเป็นลาดอำเภอพะนาวครับ ครับลูกหลานคุณเมลักเขาร่มครับเด็ก
เก็บแปลงนี้ครับอันนี้พี่น้อง
หาเพิ่นคนงาม
อู้พี่น้องพูดนะครับ
โทรหาเพิ่นเดี๋ยวผมสิฝากลิงก์ฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปด้วยพี่น้องเด้ออยากได้เฮ็ดงามๆทั้งบานทั้งสูงนะครับเนาะ ไปได้ครับอยู่บ้าน
ก่อนก่อนมื้อนึงมันแรกสิละมันเขามาเอาเลย
ล่าง ครับผม เมื่อเช้ามาเก็บเอาเลยครับทักหาเพิ่นก่อนเดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรเพิ่นไว้นะครับ พัฒนาคือกิจกรรมอยู่
มันจะมีความทรมานอย่างหนึ่งด้วยเนี่ย
มีความทรมานอีกอย่างหนึ่งครับ
บอกยัง
เป็นหยัง
แต่ที่ว่าที่ผมบอกก็แค่ ให้ครับหลายคัก
ฮะ ให้บ่
แม่น
โอ้
มันมีอยู่บ่
นี่แหละ
บ่ปานนั้นดอก
มันก็นอนเยอะกันเลย
หมุนไปเลยได้แปลงหนึ่งนี่
เขาเขาสิ
เข้ามาวะเนาะ ครับ
ใส่รองเท้าเข้าไปสิมันสิติดจังไดล่ะครับ
ผมเรียกว่าทองกับไปไม่ติดเตะเลยครับ เข้าไปเลยไม่เป็นไรก็ไปมันก่อนก่อนบอกมันเท่านั้น
ตอนบอกเนาะ
มันแข็งอยู่แล้ว
เอาเอาเข้าน่ะอ้ายค้ำอ่ะ
เข้าไป
เอาเข้าค้ำเอา
คำเอาวิธีการเก็บ
เลือกก็เลยไปได้ไม่หลายเราขอไปเลยขอไปถ่ายเลย
เกิดมาในชีวิต เกิดมาในชีวิตครับ
ไม่ไหวเนาะ
โอ้ย
บ่แตกดอกบ่แตกเดี๋ยวจะมาให้มันก็ละเอียดเอาก็ได้ เก็บไปที่ไหนครับ เก็บเห็ดเห็ดเห็ดฟางครับ
เออคือว่าเขาแปลงดิ
ฮะ
แต่งามดีไหม
ใจ
นี่ดิ
จงไว้ซะติเหรอครับ
เข้าแล้ววันนี้
ครับพี่น้องช่วงนี้ก็จะได้
มามาครับ
ทางเนี่ย
หมุนหมุนหมุนพี่น้องหมุน
ถ้ามันแตกก็ยัง
มันปลด เมื่อเสียน้ำเขายิ่งแรง
เสื้อเห็ดนี่ห้อยถึงบอกพร้อมตัวนี้
มันมันมันจะมันก็ต้องโดนมั่งนะเพราะว่ามันมันมัน แต่ว่าส่วนหน่อยที่จะโดน
เป็นครั้งแรกของชีวิตครับ
นี่แค่เฮ็ดคำคำเหมือนมืดแล้วเวียแล้วงานจะมาเฮ็ดต่อมันก็
ที่เขามาเก็บเห็ดแบบนี้
บ่ทันนะไอ้ใจก็ได้ อ้าวไม่จักน้อย
อีแม่แล้วคือบ่ลุกมาปาดขาเห็ด
อืมคน เห็นว่าจะโน่อะไรอะไรนั่งหนัก เอิ้น
เอามื้อนี้บ่หนักบ่
มือนี้บ่หนักปานใดนะ อืมนั่งหนักมือ ที่ที่ทุ่ม
เป็นครั้งแรกของชีวิตนะครับที่เขามา
รถว่าตีสาม
เก็บเห็ดแบบนี้นะครับ
ตีสามเจ็ดเจ็ดตีสี่พุ่นละ เฮ็ดแปดสิบโล
บ่าวบอยนะครับหลานชายคนรูปหล่อของเมละ โอ้โห
เก็บบ่แล้วคือกัน
บอย เรียบไม่เก็บเห็ดเนี่ย นี่ มานะครับ ข้ามีเครื่องยังไงเอา ไอ้ผู้ว่าแล้วก็ลั่นจีนตัว
ไว้พอเลาะเลยไว้พอเลาะไว้พอเลาะ
อืม พี่น้องดอกต้นละดอกไม้พี่น้องกินง่ายๆ
มีนักรบอยู่นำบ่เนาะ
ของไงพี่น้อง
นักรบตัวจิ๋ว นักรบตัวจิ๋วครับนักรบตัวจิ๋วมันจะรบกวนเฮาอยู่
มันสิกินหัวเฮาบ่ล่ะนี่ครับ
ผมอาบน้ำคู่มือครับผมทุกมือผมก็ได้
โอ้ให้ให้ ให้ดอกให้ไกลกันหลายครับพี่น้อง
แบบช่วงนึงหนาวๆมาหันในบ้านเฮาหนาวๆป๊าดอาบน้ำที่แบบ แบบข้างกระไตตำกันเด็กๆตีหนึ่งตีสอง
พี่น้องครับ
เก็บเราก็ไปอาบน้ำบ่นี่
เวลาเที่ยงคืนแล้วมั้งนี่
ตีหนึ่งแล้ว
ทีนึงแล้วบ่ เดี๋ยวเขามากับบ่าวบอยตื่นตั้งแต่หาทุ่มครับ บอยมีสองบอยครับ
บอยบ่ทันได้นอนอยู่ครับ
กล้าไปเก็บเลยครับ
อย่าอาจหารเข้าแปลงหลายๆนะ บัดนี้
เป็นเขามาเลยเขามาเลยที่มันอยู่ไม่มีมือนะครับ มันก็เสีย พี่น้อง
พี่น้องครับเก็บเห็ดเก็บเห็ดครับ
ยังได้เฮ็ดทั้ง
คานเอาพี่น้องครับ
แต่บ่เคย
เก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง
แต่พี่น้องมันก็ไล่ถึงจุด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 ครับพี่น้องที่มัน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 
ใช่ล่ะ
มันมัน อยากเอื้อเลยละบ้านนี่
ค่อยข้านไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับ
แต่บ่ทนแต่ว่าเฮาจะเปิดเพื่ออีก แต่มันบอกตัดมันบ่ครับ ตัดตัดอยู่แต่ว่าตัวนี้มันบอกใส่ตัวมันสู้
หืม
ดอกบาน
พี่น้องเห็ด
บานเบิดเอาโลด จ้างมาใช้ชีวิตอีกที น่าไปซื้อคือว่าเจ้าบ่ได้ บานเบิด ไปกินเลย
ครับเพิ่นเก็บ ดอกซ้ำนี้ครับผมพี่น้อง โอ้ยจากสิไปตั้งใส่อันนี้
อืม อืม อืมยุคที่อีบอยที่เมาถือถือทั้งนั้นนะครับ มาถือเป็นมือเมาไหมครับมือกูเมาหล่อไหมครับ นั่นมันมีคนเก็บเห็ดต่ออยู่ด้วยครับ
เริ่มไต่แล้วเด้อนี่
เคยเก็บนะครับ เคยมันเอามันทำไปกินนี่นี่นี่ นะครับ วิถี ที่ของแท้ของแท้นะครับ มือเป็นเป็นแบบนี้ มันเป็นสีอะไร
นะครับผมพี่น้องดอกเห็ด มันให้ไตป่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยให้ให้ให้
เราบ่บอกกันเนาะบ่เนาะ
ให้หลายคัก
หัวว่าเพื่อนฉัน
บ่บ่อยเก็บเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวขอตัวเก็บเห็ดก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ ช่องบ่าวบอย ขวัญชัย Channel นี้ด้วยครับ เป็นกำลังแรงใจให้ ช่อง บ่าวบอยนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ